ความยากที่สุดมันคือโครงการแรกเพราะว่าทุกคนไม่มีใครรู้จักพลังงานลมตอนนี้เรามีโรงไฟฟ้าทั้งหมด8โรง717เมกะวัตต์เราตั้งใจว่าเราทำ 1,500 เมกะวัตต์ก็เป็นแผน 3-5 ปีของเราครับ ก็เข้ามาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งบริษัทนะครับก็คือคุณพ่อร่วมทุนกับคุณนพพรแล้วก็ส่งผมเข้ามาตั้งแต่เราก่อตั้งบริษัทเลยตอนเข้ามาเนี่ยก็คือดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วย CEO ครับดูแลเรื่องด้านการเงินทั้งหมดในตอนแรกๆเนี่ยก็คือบริษัทยังไม่ค่อยมีเงินทุนมากมีเงินทุนไม่มากถึงขนาดที่ว่าเงินเดือนพนักงานออกไม่ตรงเดือน ก็ยังทำงานกันอยู่แล้วก็ได้ไปดูเรื่องการเงินว่าทำงานแล้วเนี่ยสิ่งที่เราศึกษาเนี่ยมันคุ้มที่จะลงทุนหรือเปล่าตอนแรกที่เข้ามาเนี่ยเทคโนโลยีที่มันมีณตอนนั้นมันยังไม่คุ้มที่จะทำเมื่อประมาณนักปี 2009 ที่เริ่มก่อตั้งบริษัทนะครับแต่เราคาดว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเทคโนโลยีมันจะดีขึ้นแล้วเราก็จะทำได้ ก็เลยเป็นที่มาของการศึกษาแล้วเราก็สร้าง2ฟาร์มแรกสำเร็จในปี 2011 ความยากที่สุดมันคือโครงการแรกเพราะว่าทุกคนไม่มีใครรู้จักพลังงานลมเพราะว่ามันไม่มีอยู่ในประเทศไทยในพื้นที่ของโครงการ8โครงการเราเนี่ยมีประมาณสัก10,000ครัวเรือนเราต้องทำให้ชาวบ้านตาสีตาสาที่เขาทำไร่ไถนาให้รู้จักกังหันลมว่ามันเป็นยังไงมีอันตรายกับเขาไหมทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปยังไงต้องไปนั่งทำความเข้าใจกับเขาพาเขาไปดูไซต์งานแล้วก็ทำความเข้าใจกับภาครัฐ ตอนนี้เรามีโรงไฟฟ้าทั้งหมด8โรงแล้วก็ COD ไปทั้งหมดแล้วค่าการติดตั้งเนี่ยอยู่ที่717เมกะวัตต์แต่ว่า PPA ที่เรามีอ่ะจริงๆคือ690เมกะวัตต์ของบริษัทเราจะค่อนข้าง unique หน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะภาครัฐอ่ะออกกฎระเบียบมาว่าให้ติดตั้งได้แค่เท่ากับ PPA แต่ทีเนี้ย2โครงการแรกกฎข้อนี้ยังไม่ออกมาเราก็เลยติดตั้งเกินไปครับพอเราติดตั้งไปเสร็จเขาถึงออกกฎนี้มาก็ทำให้บริษัทเราเป็นบริษัทเดียวที่ unique กับคนอื่นครับที่ PPA กับกำลังการผลิตติดตั้งจะไม่ตรงกัน ปีที่แล้วเนี่ย เรามีรายได้ประมาณสัก 11,000 ล้าน 12,000 ล้านแถวนี้ครับแล้วก็มีกำไรประมาณสัก 5,800 ล้านครับส่วนปีนี้3ไตรมาสเรามีรายได้ประมาณ 6,000 ล้านแล้วก็กำไรอยู่ที่ประมาณ 1,800 ล้านปีนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นปีที่ลมแย่ที่สุดในรอบประมาณสัก20 ปีแต่เราก็คาดว่าไตรมาส 4เนี่ยเราจะทำกำไรขึ้นมาถึง 4,000 ล้านแล้วก็รายได้เนี่ยเราจะประมาณ 9,000 ถึง 10,000 ล้านเหตุผลก็เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยหน้าลมของประเทศเราจะอยู่ที่ไตรมาส 4ปกติไตรมาส 4เองเนี่ยจะ generate ไฟประมาณสัก 40% ของทั้งปีครับลมเนี่ยเราจะไม่พัดดี2ปีติดแล้วก็จะไม่แย่2ปีติดเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่ลมแย่ปีหน้าเนี่ยเราคาดหวังว่าเต็มที่แย่ที่สุดก็คือลมกลางๆเราคาดว่าอย่างน้อยที่สุดคือรายได้ 10,000 ก็คิดว่ากำไรคงแตะอยู่แถวๆประมาณสัก 5,000 ล้านเกือบ 6,000 อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือจริงๆต้องบอกก่อนว่า PPA ตอนนี้ในประเทศอะไม่ใช่แค่พลังงานลมที่จะไม่มีนะครับก็คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะไม่มีเกือบทั้งหมดด้วยเหตุผลเพราะว่าค่าพลังงานสำรองของเราเกินอยู่ประมาณสัก 30-40% ตอนนี้ทุกคนก็มุ่งหวังไปที่ต่างประเทศกันหมดพวกโรงไฟฟ้าพวกนี้ครับทีนี้เราเองเนี่ยเราต้องการกระจายรายได้ของเราเป็น strategy ตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทเราต้องการกระจายไปทั่วโลกเพื่อเหตุผลว่ากระจายความเสี่ยงเรื่องรายได้โดยปกติแล้วเนี่ยเรื่องลมเนี่ยถ้าประเทศเราไม่พัดมันจะไปพัดที่ภูมิภาคอื่นของโลกเราก็เลยต้องการกระจายความเสี่ยงตรงนี้ออกไปตอนนี้โครงการที่เราศึกษาอยู่ที่มีความเป็นไปได้สูงสุดตอนนี้อยู่ที่เวียดนามเราก็เลยจะมีการออกหุ้นกู้เพื่อระดมทุนเพื่อไปทำการศึกษาโครงการนั้นก็เป็นแผน 3-5 ปีของเราเพราะว่าที่เวียดนามเนี่ยเราทำเริ่มจากศูนย์เลย develop จากศูนย์ครับก็คือไม่มีอะไรเลยเราคาดว่าของโครงการเวียดนามเนี่ยเราจะใช้เงินลงทุนประมาณสัก 2-3 พันล้านจริงๆอ่ะบริษัทเรามีกระแสเงินสดในแต่ละปีเข้ามาค่อนข้างเยอะแต่ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าโอกาสของเวียดนามเนี่ยเราเข้ามาเร็วเร็วกว่าที่กระแสเงินเราจะเข้ามาเราก็เลยจะออกหุ้นกู้ระยะ 1-2 ปีครับ เราออกไปประมาณ 2,000 ล้านครับแล้วก็มีกรีนชูประมาณ 1,000 ล้านครับเพราะฉะนั้นก็จริงๆก็คือซื้อได้ถึง 3,000 ล้านดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก6 ถึง 6.5 ประมาณนะครับยังไม่ได้กำหนดสักทีเดียวแล้วก็ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ1ปี9เดือนครับก็เราคาดหวังกับโครงการนี้ไว้ประมาณนักอย่างน้อยๆก็ 600-800 เมกะวัตต์ครับเพราะว่าเรามีความตั้งใจว่าภายใน5ปีเนี่ยเราจะทำให้เมกะวัตต์ติดตั้งของเราเนี่ยไปเป็นประมาณสัก 1,500 เมกะวัตต์ครับ 3-5 ปีนี้ก็คือเราตั้งใจว่าเราทำโรงไฟฟ้าให้ได้อะมีเมกะวัตต์ติดตั้งอยู่ประมาณสัก 1,500 เมกะวัตต์ตอนนี้เรามี717เราต้องทำอีก800ครับทีนี้โปรเจกต์ที่เรากำลังศึกษาอยู่เนี่ยเราเริ่มต้นจากศูนย์แต่โดยปกติเราจะใช้เวลา develop ประมาณสัก 2-3 ปีจากนั้นก็จะเริ่มก่อสร้างเพราะฉะนั้นก็จะทันแผน5ปีของเราพอดีครับต้องบอกก่อนว่า adder ของเราเนี่ยเฉลี่ยแล้วจะหมดภายใน8ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ของเราจะลดลงไปครึ่งนึงเลยจากที่ adder หายไปเราก็เลยมองว่าเราจะหารายได้เข้ามาทดแทนก่อนที่จะครบกำหนด adder หมดต้องบอกว่ารายได้ของเราตอนนี้เยอะมากจริงๆแล้วก็ adder ก็มีส่วนสำคัญกับเราค่อนข้างสูงเราก็เลยต้องการที่แบบจะหารายได้เข้ามาทดแทนในตัวนี้ก็ถือว่าเป็นความท้าทายของเราด้วยส่วนหนึ่งครับ ธุรกิจของเราอ่ะมีความมั่นคงสูงมากด้วยเหตุผลเพราะว่าเรามีลูกค้าเพียงรายเดียวคือ EGAT แล้วหลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็นห่วงเรื่องว่าเอ้ยถ้าลมไม่พัดแล้วจะยังไงผมก็ต้องบอกก่อนว่าลมอ่ะมันเกิดจากความต่างศักย์ความต่างของอุณหภูมิเพราะฉะนั้นน่ะถ้าตราบใดที่ดวงอาทิตย์ยังไม่ดับเราก็ยังมีลมครับเพราะฉะนั้นรายได้เรามั่นคงแน่นอนครับ